ในช่วงนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศของโรงทานต่างๆที่มา ร่วมในการแจกทาน ในงานวันนี้ด้วยนะครับ
ไม่ได้ขยักไว้นะคะ จะเอาขึ้นไปถวายหลวงปู่นะคะ ไม่ได้ขยักไว้กินเองนะคะ ถามค่ะถาม
เอาเจเล่หมดแล้วเหรอหนูหมดแล้วจ้า
ไม่ได้เจเล่แล้วครับ
อยู่นี่อยู่นี่ ก็โอ้โหคนไม่เดิน
ก็มี ญาติธรรมมากันอย่างมากมายนะครับอยู่ข้างบนก็ล้นหลามนะครับ บริเวณโรงทานต่างๆก็เต็มไปด้วย ญาติธรรมที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับอย่างมากมายเลยทีเดียว อันนี้หนูรอมา5 ชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะ โอ้ได้แล้ว
คนนี้น่ารักจังเลยค่ะ
แถวหลังนะครับแถวหลังของโรงทานต่างๆนะครับโอ้โหคนเยอะมากๆคนเยอะมากๆเยอะจริงๆนะครับ อันนี้ก็ในขณะที่รออาหารนะครับก็ถืออันนี้มาแจกใช่ไหมครับเนี่ย เอามาแจกแล้วมาอะไร
มาทอดกฐิน
อ๋อทอดกฐินผมก็เย้าแย่ไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวรอสักครู่นะ
ไม่ได้หาเสียงไม่ได้มาแจกแล้ว มาทำบุญ
<laughs> มาทำบุญ นี่ก็เป็น ขนมไทยนะครับ
ขนมไทยใช่
ไทย ที่นี่คือ วัดเขาเข็มทิศนะครับที่พักสงฆ์เขาเข็มทิศอยู่ในเขตตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้มาจากพิจิตรเหรอครับโอ้ โอ้วังไสพูน วังไสพูนก็ถือว่าเป็นสะดือของประเทศไทยอยู่กึ่งกลางของประเทศไทยนะครับ อันนี้แผนกปิ้งย่าง โอ้ กลิ่นนี่หอมไปอยู่ถึงข้างบนเลยผมต้องตามกลิ่นมาเนี่ย สีสันน่ากินมากครับ ก็เป็น ภาพบรรยากาศที่ผม พาทุกคนมาชมนะครับส่วนข้างบนก็ยังอยู่ในระหว่างการบวงสรวงนะครับส่วนข้างล่างตามโรงทานต่างๆ
คนหินมาแจกโรงทานหมดแล้ว
โอ้ไม่เหลือสัก อันนี้ก็จะเป็น โรงทานไข่เจียวนะครับ อันนี้มีไข่เจียวแจกแล้วมีข้าวเหนียวไหมครับ
ไม่มีค่ะใส่ข้าว
ข้าว
ไข่เจียว
อันข้าวเหนียวบ่มีเลยตี
ข้าวเหนียวทั้งหมดเลยเห็นไหม
<laughs> นี่ก็เป็นสีสันของโรงทานนะครับ ให้ทุกคนได้ชมกันอย่าง อิ่มอกอิ่มใจในงานวันนี้ด้วยนะครับ โรงทานนี้ก็มี มะละกอนะครับ ตำส้มตำแจก นะ ตามสบายนะครับกินให้อิ่มนะครับกินให้อิ่มก่อนที่เราจะบริการ ญาติธรรมที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็อิ่มทั้งผู้มา แจกทานหรือตั้งโรงทานนะครับอิ่มทั้งผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ก็อย่างเต็มที่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ โรงทานลูกชิ้นทอดแม่ประคองนะครับก็มี
ครับนี่ครับลูกชิ้นทอดแม่คองกับอันนี้ครับ
อ๋อตรงนี้ATE 21และคณะเพื่อนๆ อันไหนที่เขาเรียกลูกชิ้นระเบิด
ลูกชิ้นระเบิดครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมไม่ประติภาษาเลยนะครับและส่วนทางด้านนี้อธิบายนิดนึงอันนี้คือ
นี่เป็นไส้กรอกครับผม
ไส้กรอก
อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูเต้าหู้ครับผม
โอ
อ้ร่อยนี่อร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่าง
มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพ
โอ้กรุงเทพเลยปกติได้ขายไหมฮะที่อยู่กรุงเทพ
เทพครับผม ไม่ครับผมไม่ได้ขายครับ
ทำโรงทานที่วัดหลวงปู่
ทำออกโรงทานอย่างเดียวครับออกโรงทานอย่างเดียวครับ
อ๋อแล้วรู้จักกับวัดหลวงปู่ได้ไงฮะ
อ๋อ
นิดนึง
แม่
แม่
เป็นลูกศิษย์อยู่ที่นี่
อ๋อเราก็เลยตามแม่มา
ครับ
อีกหน่อยแล้วก็พาลูกมาพาหลานมาใช่ไหม
ครับ ใช่
พาลูกๆมาออกโรงทาน
อ๋อครับครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับครับ ก็จะเป็นข้าวมันไก่
เยอะค่ะ
2 ถังครึ่งค่ะ
สองถังครึ่ง
จ้า
เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวขยักไว้ให้ผมสัก
พักครึ่งถ้วย
ช้อนหนึ่งโอเค นะมันเป็นบรรยากาศที่เป็นกันเองมากนะครับอันนี้ก็ทางด้านนี้ก็มาจากกรุงเทพนะครับและทางด้านนี้ติดกันนี้ก็มาจากวังโป่งในเขตบ้านเรานี่เองนะครับก็คุ้นเคยกันโอเค ก็ทักทายกันอย่างสนุกสนานนะครับอิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญนะครับในวันนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นการแจกทานนะครับ ก็สายแล้วก็ทุกคนก็เริ่มหิวนะครับ
หลบรถลงทานนะครับ ที่จับ เดี๋ยวหลบก่อน หลบก่อน หลบรถลงทานหน่อยเร็วเดี๋ยวค่อยมากินกัน เดี๋ยวรถเข้าไม่ได้
มีรถ ที่จะต้องผ่านเส้นทางนี้นะครับก็ต้อง ขอเส้นทาง นะครับแก่ผู้ที่กำลังรอเข้าแถวในการที่จะรับแจก อาหารการกินอะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะชุลมุนนิดนึง อันนี้ก็ต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ คนที่หิวก็เข้าแถวยาวเหยียด นะครับ ทางด้านนี้ก็มีสิ่งของที่จะมา แจกเป็นทานอีกนะครับโรงทานต่างๆนะฮะ บรรยากาศวันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ สดใสนะครับดูท้องฟ้า คงจะไม่มีแล้วนะครับฝน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะไม่แน่ไม่นอนอาจจะมีมาสักวันใดวันหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่มีแต่เพียง ชาวบ้านเรานะครับแม้แต่ พี่น้องชาวต่างชาติก็มาร่วมด้วยนะครับ มารู้จักธรรมเนียมประเพณีของไทยเราก็ถือได้ว่าเราก็ ภาคภูมิใจในความเป็นไทยเราด้วยนะครับ ปอกแตงเนี่ยนะครับต้องไปเรียนมานะครับถ้าไม่เรียนไม่สามารถที่จะปอกได้อย่างนี้นะครับ อันนี้จบมาแล้วใช่ไหมครับจบมาจากการไปเรียนมาแล้ว อันนี้โรงทานขนมเค้กน้องฟ้าปัทมาพรจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โอ้โหยาวเหยียดเลยนะครับยาวเหยียดไปถึงนู่นเลย จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่เลยนะครับ เหมือนขบวนรถไฟเลย ทานขนมจีนนะครับน้ำยา
อร่อยมากค่ะ
อร่อย
น้ำยาป่าใช่ไหมคะ
มีทั้งน้ำยาป่าและน้ำยากะทิด้วยนะครับ
อร่อยมากค่ะ
ก็มีโรงทานที่กำลังมาถึงก็มีนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับไม่รู้ว่าเขา นำ เป็นอาหาร หวานหรือคาวนะครับมา ร่วมตั้งโรงทานในวันนี้ด้วยนะครับ ก็จะไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้นะครับเมื่อรับจากที่เขาแจกทานแล้วนะครับแล้วก็มายืนหาทำเลเหมาะๆใต้ต้นไม้เป็นน้ำนะครับ น้ำอัดลมน้ำส้มน้ำหวาน นี่ก็กำลังถอยมานี่ก็จะเป็นผมยังมองเห็นแค่น้ำนะครับแต่ ลึกๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ยังมาเรื่อยๆนะครับโรงทานยังมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับก็อีกสักประมาณสัก20 นาทีก็จะถึง9 โมงนะครับ จะถึง9 โมงแล้วแล้วก็ในขณะที่ ญาติธรรมมาร่วมกันในวันนี้ก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับได้เวลาอาหาร นะครับทางโรงทานก็เริ่มแจกกันแล้วนะครับ คนที่ได้แล้วก็มานั่งกินอย่างอร่อยนะครับส่วนที่ ว่างๆอยู่อาจจะอิ่มแล้วก็ได้หรือว่ายังรอที่จะไปเข้าแถวคิวเพื่อรับ การ แจกทานไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มนะครับ รอนานยังครับเนี่ย
นานแล้วจ้าร้อนแล้ว
นะแต่ไม่ถึงชั่วโมงนะ
ยังจ้า
ต้องทนนิดนึงเพราะว่าเนาะคนเยอะเนาะ
จ้า
คนเยอะคนเยอะ
อยากดูถ้ำอยากดูถ้ำ
จะไม่ไหวแล้วเหรอ โอ้อยากจะไปดูถ้ำเดี๋ยวรอแป๊บนึง กินอิ่มท้องก่อนแล้วเข้าไปดูนะครับ
<laughs> จ้า
นะฮะบรรยากาศโอ้โหคนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆนะครับวัดเขาเข็มทิศหรือที่พักสงฆ์เขาเข็มทิศนะครับ ตามที่ชาวบ้านคุ้นเคยกับชื่อนี้มาเป็นเวลานานครับก็อยู่ในเขตของบ้านวังสาร ตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับยังมาเรื่อยๆนะครับยังมาเรื่อยๆ ส่วนข้างบนนะครับส่วนข้างบนก็ยังมีการรำถวาย รำบวงสรวงอะไรต่างๆหลายชุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนอีก สักรอบหนึ่งนะครับ